ครับผมไพศาล วิจิตรครับปลัดอำเภอรับผิดชอบงานทะเบียนและผัดบัตรอำเภอบางเลนสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งมาขอหย่ากัน นะครับโดยประเด็นอยู่ที่ว่า ฝ่ายชายไปมีภรรยาน้อยขายอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวและตัวเองก็ช่วยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วย
เจ๊คนนี้เป็นเมียหลวงกำลังตามสามีที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเมียน้อยครับ นั่นกำลังจูจีตำตาเลยช่วยเขาทำมาหากินแหมอยู่กับเราเนี่ยขี้เกียจตัวเป็นขนอยู่กับเมียน้อยนี่ขยันจัดเลยอุ้ยเอาไว้ไม่ได้
ใส่นิดนึงทำหลังนะ
น้องใหญ่น้ำชาน้องจ้า
น้องอย่าไปขายมัน
ทำไมล่ะพี่อยากขายเขาได้ไง
เชื่อเขาเถอะครับอย่าไปขายเลยชามนี้น่ะไม่คุ้ม
อย่าไปขายมันเชื่อพี่
โอ้ทำไมจะขายไม่ได้เราเราคนค้าขายแล้วก็ขายทุกคนนั่นแหละ
ขายเลย
อ้าวพี่ใหญ่น้ำได้แล้วจ้ะ
นั่นไงครับโอ้โหมาทั้งชามเลยทั้งน้ำทั้งเส้นเลยเป็นไง
เฮ้ย ไปทำเขาทำไมเนี่ยเอาก๋วยเตี๋ยวไปครอบหัวเขาทำไมแกทำได้ยังไงแกทำได้ยังไงแกทำได้ยังไง
เออรู้หรือยังว่าเขาทำงั้นได้ไง
แกทำอย่างนี้นี่เองเนาะ
แกทำหัวฉันแกจะอยู่นะ
เอาเอาเอาละครับโอ้โหเมียน้อยมาแล้วครับโอ้โหครบชุดเลยอัดกันเละเลยครับแล้วเรื่องราวทั้งหลายก็ใหญ่โตเข้าโรงพักไปออกอำเภอโน่นเลยล่ะครับ
ทำไมถึงทำกับฉัน ได้
ฝ่ายเมียหลวงเอาก๋วยเตี๋ยวราดฝ่ายเมียเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆราดฝ่ายเมียน้อยเมียน้อยก็เลยบาดเจ็บ
ขอขอบคุณคุณไพศาลอูไพจิตรปลัดอำเภอรับผิดชอบงานทะเบียนและบัตรที่ว่าการอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเจ้าของเรื่องก๋วยเตี๋ยวคว่ำหัว